ชนกันไปเรื่อยๆเลยอ่ะมันไม่ได้เห็นสายป่ะครับตรงราวที่สามอ่ะตรงที่มีคำว่าไลน์บางอยู่อ่ะอันเนี้ยก็คือหนึ่งสายการแข่งอ่ะมันจะต้องเป็นคู่อย่างนี้สองสี่แล้วก็ไปอย่างเงี้ยครับนึกออกไหม
สรุปจะไม่
มันมันไม่พอดีครับเลยก็ต้อง แบ่ง
ต้องมีต้องมีทีมที่โชค
ดี
โชคดี
โชคดีเข้ามาอยู่ราวสอง
แต่ไม่ต้องห่วงถ้าสมมุติว่าเราแพ้เนี่ยมันจะลงไปแก้ตัวในสาย loser ได้เสมอทุกทีม
พี่ครับอันนี้เลขนี่คือตามทีมเลขอันนี้เป็นอันดับอยู่พี่
เลขจะสุ่มขึ้นมาเพื่อให้แทนว่าคู่ไหนจะเป็นเลขของคู่ไหนแล้วเดี๋ยวเราจะไปจับว่าแก๊งไหนจะได้เลขอะไรแล้วเดี๋ยวผมจะใส่ชื่อแก๊งให้แล้วเราจะเห็นว่าแก๊งไหนเจอกับแก๊งอะไร
รอไปล่างนี้คือรอไปล่างนี้
ก็คือตอนนี้เดี๋ยวเราจะจับเจ็ดทีมลัคกี้ก่อนที่ว่าเข้าไปรอรอบสองเลยก็คือลำดับตรงนี้ว่าเป็นเลขอะไรบ้าง
ข้างหน้า
ที่ไม่ต้องเจอใครในในวันแรกก็คือรอเล่นวันที่สอง
โอเคงั้นตรงนี้เดี๋ยวเรามาจับเลขก่อนดีกว่าแล้วเรามาดูว่าแก๊งไหนจะอยู่ลำดับไหนบ้าง
มา
มาจีเอาลำดับเลขมาก่อนไหม
อ่าได้
อันนี้จะจับเลขที่ลัคกี้ใช่ไหมหรือไง
ใช่พี่
อ่าฮะเลขที่ลัคกี้เลขแรกเป็น เลขสิบสี่อ่ะ
เอ็มพี่เคมอ่านฉันหน่อยพี่เคม
เจียสิบสี่ไปใส่ในช่องราวสองไว้อ่ะ
เคมพี่เคม
เลขต่อไปเลย
พี่เคมอยู่ไหม ไปอยู่กับพี่คิมบ้างตอนเนี้ยพูดหน่อยเร็ว
ใช่แล้วสิบหกดีอาห้าอยู่
ไอ้นิกอยู่ไหนหนามบินล่างอ่ะนิก
เออบินล่างคันหนึ่งมาเล่นไหม
เออกูกูกูเอง กูถึงแล้ว
ว่างไหมพี่ ที่ไหนว่างอีกไหมใครใครเล่นที่ไหนบ้างไหมที่ว่างไหม
ล่างครบยังวะไอ้นิก
เปิดตีใหม่ไปเลย ไม่มีอ่ะ
ยังไงอะเราอะที่หลังเที่ยงคืนอะเอ้ยหลังเที่ยงคืนหาแนวร่วมจริงนะฟินจริงนะขอแค่สองชั่วโมงพอ
ที่บนที่บนสภาก็ได้มา มีหนึ่งเนี่ย
มีตี้มีตี้ไหนว่างหนึ่งป่ะ
บนสภาเนี่ย
เซตกันเสร็จหมดแล้วเนาะมามา
ไปหนึ่งนะ
พี่จะพี่จะทำอะไร
ไม่ไม่เอาเอาเป็นว่าพรุ่งนี้ในดรอปเสร็จแล้วมารวมแลนด์ใช่ปะ
อ๋อ
ทุกคนนะเล่นในดรอปเสร็จแล้วมารวมแลนด์
ไอ้ดอกผมไม่เล่นแล้วนะพี่อย่าเล่น ร้อยนี่เลยทีเดียว อย่าเล่นอย่าเล่นพี่เล่นเลย
มิลเลอร์มิลเลอร์มารับป่ะมิลเลอร์พาพี่ไปเอารถ
ผมนั่งเรียงกึม
หลังสภา เหรอหลังสภา ว่างไหม ว่างไหม
ว่างพี่ว่างว่างว่าง
ว่างไป
อ่ะเท่ากับเราได้ number ที่จะได้ไปเล่นในราวสองเรียบร้อยแล้วนั่นหมายความว่านี่แก๊งที่ถูกจับเป็นแก๊งแรกนี่คือได้เข้าแน่นอนแล้วเด็จีถูกไหม
ใช่พี่
อ่ะโอเคงั้นเราชื่อแก๊งมาเลยฮะ
โอเค
นี่นะครับก็คือการจับคู่นะครับ
ทั้งหมดยี่สิบสามทีมยี่สิบสามแก๊งนะครับแก๊งแรกก็จะได้อยู่อันดับหนึ่งหมุนครั้งที่สองก็อยู่อันดับสองตามลำดับไปส่วนเลขแต่ละช่องนั่นคือช่องที่จะลงไปในลำดับนั้นๆนะ อ่าพร้อมแล้วพร้อมแล้วสำหรับแก๊งแรกที่จะอยู่อันดับหนึ่งอยู่ที่จะอยู่เลขหนึ่งแล้วกันไปเลยครับมา ใคร
พี่ต้าครับ
ไดมอนด์เฮดไอ้เหี้ยเอ้ยมันจะไปขอดูหน่อย
เข้าเข้าดูไม่ได้ครับมันมันเต็มสองร้อยอ่ะ
อ่าหมายถึง
จำนวนอ่ะ
ห้องเหรอ
หมายถึงเข้าดูแชร์จอเนี่ยครับ
มีมีคนแชร์สองคนนะ
ดูไม่ได้เลยครับทั้งสองอัน
อ่าเมื่อแชร์เพิ่มได้ไหมเมื่อ
ดู
สภาแชร์เพิ่มหน่อยสภา
ดู stream คิมโตเลยครับ
ให้สภาแล้วกันพี่เดี๋ยว
สภาแชร์เพิ่มหน่อยสภามาเราได้ทีมมันทีมที่หนึ่งแล้วนะที่ยืนอยู่ที่หนึ่งที่ยืนอยู่เลขแรกช่องที่หนึ่งก็คือ Diamond Head ครับ นั่นหมายความว่า Diamond Head จะอยู่ในราวที่สองเลยนะฮะใช่ไหมจีลองเช็คหน่อยสิ
ที่น่ากลัวมี Diamond Head
เขาดูไม่ได้ คนดูเต็ม
เดี๋ยวเดี๋ยวมีแชร์เพิ่มไหมครับสภาแชร์เพิ่มหน่อยครับ
แค่นี้แหละ
ถ้าเท่นะไอ้ก๊อกอะเท่
มีมีแชร์เพิ่มอีกมีแชร์เพิ่มอีกเลยครับมีมีรบกวนแชร์เพิ่มอีกหน่อย ใครใครจองไม่ทำอะไรรบกวนแชร์หน่อยครับอ่าเนี่ยครับลองลองหาดูดูจากหลายๆท่านดูนะครับมีหลายคนแล้วเนาะ มาเท่ากับทีมที่เข้าไปแล้วมี Diamond Head นะครับต่อไปเลขสองครับ
จับหลักดูกูจับหลักอยู่จุดให้จอกูให้จอกูจุดให้จอ จับหลัก StarTown แข่ง แข่ง STAR CUP
ปิดไมค์หน่อย
ไปแล้วไปแล้ว
ปิดไมค์หน่อยปิดไมค์หน่อย
ปิดไมค์นิดนึงครับพี่ชายปิดไมค์นิดนึงครับ มาครับจอมแก่นครับอยู่ เลขสองครับ
เดี๋ยวอัปเดตให้เลยจะได้เรียลไทม์
ใครเปิดไฟเลี้ยวอีกวะ พี่ชายขับรถก่อนไหม
ใครเปิดไฟเลี้ยวมันต้องดูไอ้เหี้ยเออ ไม่หมื่น
มาครับเลขที่สามครับ
จับตีตูดเลย
อ๋อ ครับ
มึนจริงเนี่ย อาบน้ำก่อนเดี๋ยวพี่มา
เลขไหนแล้วจีเลขสี่แล้วเหรอ
เลขสี่แหละครับอันนี้
อืม ทีมที่สี่นะครับเป็น โซฟอสนั่นเองใช่ไหมใช่ด้วย มาเลขห้าเป็นใครเอ่ยเป็นสายสี่นะฮะ มาเลขเจ็ดแล้ว ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้เท่ากับเลขต่อไปแปดเก้าสิบนี่คือราวสองหมดเลยนะ มาแปด <coughs> เราสองทีมแรกฮะ เบบีเสียไม่ได้ เสียไม่ได้ครับเสียไม่ได้ นั่นหมายความว่าเสียไม่ได้จะมีคู่แล้วนะละแต่เป็นรอบสองนะ เรามาดูครับว่ารอบสองนี้เสียไม่ได้เจอกับใครเอ่ย เสียไม่ได้จะพบกับ เซเว่นเยียร์ฮะ มาได้คู่แล้วเสียไม่ได้เจอกับเซเว่นเยียร์ครับ ต่อไปเป็นราวสองเหมือนกันครับทีมที่สิบ เอ็ม วาย เจ มีอยู่จริงฮะ ทีมที่สิบเอ็ดครับ ทีเด็ดฮะ เดี๋ยวหลังจากได้สายการแข่งขันมีทีมมีแล้วเดี๋ยวผมขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนิดนึงนะ วันโฟครับวันโฟ อันดับที่สิบสองใช่ไหมจี
ใช่ครับ
นั่นหมายความว่าวันโฟจะพบกับเฮกฮะ สิบสามครับเป็นโกดครับ โกดพบกับโซฟอสครับ สิบสี่ครับสิบสี่จะได้เข้าราวสองเลยนะครับผม เป็นน็อตเชงฮะ สิบห้า วิงซาก้าครับ สิบหกครับใครจะได้พบกับจอห์นแก่นครับสเต็ปโหดฮะ ครบยังจีเหลืออีกสองทีมเหรอ
ได้ครับ
มาเป็นมีอาการ เจอกับทางด้านของทีเด็ด อ่ะเดี๋ยวผมสรุปให้อีกทีครับเดี๋ยวผมสรุปให้อีกทีนะ เรียบร้อยครบแล้วนะครับเท่ากับในวันแรก ในรอบแรกของการแข่งขันแล้วกันนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างสเต็ปโฮดพบกับจอมแก่นแล้วก็โกดกับโซฟอสวันโฟแล้วก็เฮก วิงซาก้าโจน เกตโตโทฟี่แล้วก็มีไรเปล่าคอลินเฟิร์สแล้วก็เอซ
เออ ฮัลโหลฮัลโหลครับ
ครับผม
เออผมอยากสอบถามอะครับไอ แล้วไอเรื่องเขาจะประกาศวันไหนเหรอครับว่าคนไหนแบบผู้เล่นแบบเวลา on ไม่ถึงอะไรเงี้ยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอผมจบนี่ผมอัปเดตให้ฟังครับอัปเดตให้ฟังนะ
เขาจะบอกให้วันไหนนะครับเผื่อคนผมเปลี่ยนคำไม่ทัน
เดี๋ยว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 จบได้เดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวจบได้เดี๋ยวผมบอกเดี๋ยวผมอัปเดตให้ฟังครับเดี๋ยวตอนจบนี้นะครับ
โอเคครับ ได้ครับ
แล้วก็มีคู่สุดท้ายของรอบแรกก็จะเป็นทีเด็ดกับมีอาการ รอบที่สองในเรื่องผมเรียกว่าอาทิตย์ที่สองแล้วกันอ่ะเป็นอย่างนั้นไปก่อนก็จะเป็นทางด้านของน็อตเชงที่จะรอ ผู้ชนะระหว่างจอมแก่นกับสเต็ปโหดแล้วก็เสียไม่ได้เซเว่นเยียแล้วก็ฮิโรชิที่รอผู้ชนะระหว่างโซฟอสกับโกดดัมเบิลเฮดที่รอผู้ชนะระหว่างวันโฟกับเฮกเบบี้ที่รอผู้ชนะระหว่างวิงซาก้ากับโจน มีอยู่จริงที่รอผู้ชนะระหว่างเกตโตโทฟี่กับมีไรเปล่าสายสี่รอผู้ชนะระหว่างคอลินเฟิร์สกับเอแซฟและเซอร์ที่รอผู้ชนะระหว่างทีเดต กับมีอาการนั่นเองส่วนสำหรับผู้ที่แพ้ก็จะ ยังมีแก้ตัวอยู่ยังลงไปในสาย loser ข้างล่างได้อยู่สาย loser ก็ตามลำดับนี้เลยครับ loser จากคู่ที่หนึ่งคู่ที่สิบห้าอะไรจะถูกเรียงมาตามนี้ทั้งหมดเลย ตรงนี้แล้วก็เมื่อสักครู่นั่นเองที่มีอ่าหลายๆคนก็สงสัยคำถามก่อนเรื่องแรกตามกำหนดการการแข่งจะถูกแข่งก็คือวันพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบห้าซึ่งผมบอกได้เลยว่าไม่ทันผมเลยอ่าเนี่ยอย่างที่มีคำถามเมื่อสักครู่เนี้ยก็มีเวลาให้พวกท่านเตรียมตัว คืนพรุ่งนี้จะมีประกาศจากทางสภากับเซิร์ฟเวอร์ละกันว่าการแข่งจะถูกเลื่อนไปเป็นวันไหนพวกท่านสามารถ นำรายชื่อแก้ไขเข้าออกหรือกรณีที่จำนวนเวลา on ไม่ถึงถูกแจ้งมาให้แก้ไขแก้ไขแก้ไขเนี่ยถึงวันไหนวันพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมีทางในเมืองก็จะมีประกาศแล้วก็ในนิตยสารก็มีประกาศชัดเจนว่าส่งรายชื่อแก้ไขรายชื่อได้ถึงวันไหนแล้วก็เริ่มแข่งวันไหนพรุ่งนี้ peak time จะตัดให้หมดเลย จะชัดเจนหมดเลย ตรงนี้ก็ให้ทราบคู่ทราบอะไรไว้ก่อนแต่ไปเตรียมเนื้อเตรียมตัวกันก่อนส่วนเรื่องสล็อตกับระยะเวลาการแข่งขันเดี๋ยวพรุ่งนี้ peak time ทางประเทศประกาศให้ทราบชัดเจนทั้งทั้งหมดเลยว่าจะมี วันส่งได้ถึงวันไหนรายชื่อแก้ไขได้ถึงวันไหนแล้วก็เริ่มแข่งวันไหนนะครับพรุ่งนี้ peak time อันนี้ลองติดตามแล้วกันนะ ตรงนี้ก็ได้คู่ตามจำนวนนี้แล้วก็ น่าจะไม่มีอะไรละ ขอบคุณมากครับไงเชิญแยกย้ายได้เลยครับเชิญแยกย้ายได้เลย
เฮ้ยเราเจอใครวะเนี่ย เฮ้ยแป๊บนึงเจอใครเนี่ย เจ็ดเยีย
ที่พวกกูเดินกันแรงและพวกมึงโดนกูแซงก่อนจะโชว์ที่ที่มากลางหลังผู้คนทำให้มึงระแวงอย่าพลาดท่าไปโดนแทงมึงหรือเปล่าแกมึงคือความหวังจมอยู่ในปากอยู่ในซากกูไม่ขุดมันขึ้นมาเพราะทุกคนมันต้องตามความฝันออสตาจะทำให้พวกมึงเกิดถ้ามึงพร้อมจะเปิดกูก็ไม่กลับหลังหันในเชี่ย
ชนพวกกูพุ่งกันไปสุดแรงเกิดเป้าหมายอยู่สูงพวกกูพร้อมจะคว้าให้มันเข้ามาปะทะรับแรงระเบิดออสตาลีน่าพวกกูลอยเฉียดฟ้า